ข่าวแรกในวันนี้พาคุณผู้ชมนะครับไปที่จังหวัดกระบี่ครับได้มีการจัดพิธีถวายราชสักการะวันที่ระลึกพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชและวันที่ระลึกมหาจักรีบรมราชวงศ์ประจำปี 2567 ครับ ที่ห้องประชุมช้างเผือกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่ครับนายสมชายหานภักดีปฏิมาผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่นำผู้บริหารหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการพลเรือนศาลทหารตำรวจรวมไปถึงพนักงานรัฐวิสาหกิจและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์ถวายพระราชกุศลและวางพานพุ่มดอกไม้สดถวายอาศิรวาทราชสดุดีเบื้องหน้าพระบรมสารีริสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวขอไปครับพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชเนื่องในวันที่ระลึกพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชและวันที่ระลึกมหาจักรีบรมราชวงศ์หรือว่าวันจักรีนั่นเองครับเพื่อที่จะน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของมหาจักรีบรมราชวงศ์ที่ทรงทำนุบำรุงบ้านเมืองให้เจริญรุ่งเรืองและทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจยังความผาสุกร่มเย็นสู่อาณาประชาราษฎร์ให้ราชอาณาจักรไทยตราบจนถึงปัจจุบันครับ